เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายวรรณรัตน์ ศรีสุขใส รองปลัดกระทรวงแรงงาน ได้ลงพื้นที่เป็นประธานในกิจกรรมออกหน่วยประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ของกระทรวงแรงงาน ณ สถานประกอบกิจการ บริษัทพนัสโพลทรีกรุ๊ปจำกัด จังหวัดชลบุรี ซึ่งมีการใช้แรงงานต่างด้าวเป็นจำนวนมาก เพื่อตรวจเยี่ยม ทำความเข้าใจ เรื่องสวัสดิการ อาหาร ที่พัก การพยาบาล พร้อมทั้งให้กำลังใจแรงงานต่างด้าว และเน้นย้ำให้นายจ้างใช้แรงงานต่างด้าวอย่างถูกกฎหมาย เนื่องจากจะเป็นการช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงาน ทำให้เกิดความมั่นคงด้านแรงงาน เศรษฐกิจ และสังคม สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาล ตลอดจนช่วยป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ได้อีกด้วย